สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ โพสต์ล่าสุดเศร้ามาก ความสัมพันธ์ยังดีอยู่ไหม เปิดโพสต์ล่าสุดโตโน่ หลังแฟนคลับเป็นห่วงความสัมพันธ์ณิชา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวและเหตุการณ์ที่ยังคงเป็นที่น่าสนใจสำหรับชาวโซเชียลเป็นอย่างมากสำหรับผ่านมาแล้วกว่า1เดือนเต็ม และก็ยังหาคำตอบต่อไป และก่อนหน้านี้สำหรับณิชา ณัฐณิชา หวานใจของนักร้องและหนุ่มนักแสดงโตโน่ภาคิน ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเป็นรูปหน้าจอสีดำ พร้อมข้อความเล็กๆ ด้านล่างว่า respect ที่เรียกว่าไม่ใช่เรื่องปกติของเธอสักเท่าไหร่ที่จะโพสต์อะไรทำนองนี้ และแฟนคลับหลายคนจึงแอบเป็นห่วงและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ และต่อมาโตโน่ก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองขณะขี่ม้า ที่มีสีหน้าดูเศร้า พร้อมกับแคปชั่นว่า เหนื่อยไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ ร้อนใช่ไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ เหนื่อยมากไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ เรายังต้องฝึกกันต่อ ซึ่งล่าสุดทางโตโน่ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยมีการโพสต์ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นสุดเศร้าระบุว่า Dead Man's Road พร้อมอิโมจิรูปหัวใจสีดำทำเอาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ